ก็สวยนะคะ อันนี้เรามีวาสนาหาเงินหับทองเยอะ เราก็เลยใช้วาสนาหาเงินหับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้เราจะเอาตาข่ายอันนี้นะคะ มาทำเป็นที่แขวนต้นไม้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำแบบไหน ไปดูกันเลย อันนี้เป็นตาข่ายเก่านะคะ ตาข่ายเก่าที่เราตัดทำโครงทำเป็นซุ้มต้นไม้ไว้นะคะ แต่ตอนนี้เรารื้อซุ้มออกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสนิม เราก็เลยเก็บตาข่ายไว้ค่ะ เราก็เลยคิดว่าจะเอาตาข่ายมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มาทำที่แขวนต้นไม้นะคะ ค่ะ วิธีแรกเราก็ตาข่ายที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะมาคิดว่าเราจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยม เราก็จะพับเขาในลักษณะแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราพับอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอา เอาลวดนะคะ เอาลวดเส้นเล็กนะคะ ยึด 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 ยึดสองฝั่งนี้นะคะ เราจัดมุมให้สวยก่อนก็ได้ค่ะ จัดมุมให้สวยแล้วเราค่อยเอาลวดยึดนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม คล้ายๆเป็นร่มนะคะ คล้ายๆเป็นร่มแบบนี้นะคะ เราก็เอาลวดยึดเลยนะคะเราก็เก็บปลายเข้าข้างในอย่างนี้ก็ได้นะคะค่ะ เมื่อเราใช้ลวดเส้นเล็กนะคะ ยึดติด ยึดติดส่วนที่เราพับมานะคะ เราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็จะหาท่อ หรือว่าเป็นก้านลูกโป่งอะไรก็ได้นะคะ มาทำเป็นด้ามร่มนะคะ มาทำเป็นด้ามร่มแบบนี้นะคะ ให้ด้ามโผล่ออกมาข้างล่างนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ให้เขาอยู่ตรงกลางสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ลวดยึดเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็จะใช้ก้านลูกโป่งนะคะ ก้านลูกโป่ง แล้วก็เอาลวดนะคะ สอดเข้าไปในก้านลูกโป่ง แล้วก็งอโค้งๆแบบนี้นะคะ เพื่อทำเป็นเหมือนกับว่าเป็น เป็น เป็นหางร่มนะคะ เป็นหางร่ม เราก็เอามาใส่ไว้ในท่อตรงนี้นะคะ ใส่ไว้ในท่อตรงนี้ เราก็จะได้เหมือนก้านร่มนะคะ เหมือนก้านร่ม ขอจะขอก้านร่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเชือก เชือกนะคะ พัน ค่ะ เมื่อเรา จับเชือกลูกนึงนะคะ เราก็ใช้วิธีหมุนแบบนี้เลยนะคะ วิธีหมุน หมุนก้านร่มนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะ เราก็จะได้เป็นด้ามร่มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปพ่นสี แต่ก่อนจะไปพ่นสีแล้วเราก็จะทำที่มัดก่อนนะคะ เราก็ตัดเชือกสามเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มัดหัวไว้ แล้วก็ชายเชือกนะคะ ชาย ชายเชือกอีกข้างหนึ่งนะคะ มามัด กับด้านล่างนี้นะคะ เพื่อเป็นที่ห้อยต้นไม้ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็มาทำการมัดชาย ชายเชือกอีกด้านหนึ่งนะคะ ติดกับ ที่แขวนของเราไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาต้นไม้มาแต่ง สวยๆค่ะ ตรงเชือกนี้เรามัดไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิด เชือกไม่ balance เราสามารถปรับได้นะคะ ปรับสั้นปรับยาวได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ที่แขวนต้นไม้แบบนี้นะคะ ต้นไม้เป็นลักษณะร่ม สวยเก๋น่ารักเลยนะคะ ถ้าดูไม่ balance นะคะ เพื่อนๆปรับได้นะคะ ปรับเชือกได้ค่ะ แล้วเราก็เอามาพ่นสีนะคะ พอเรา เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำเป็นรูปลักษณะแบบนี้เรียบร้อย เราก็มาพ่นสี ค่ะ เพื่อนๆคะ เมื่อเราพ่นสีแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นรูปร่มแบบนี้ เราก็จะมีที่แฝงต้นไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแฝงต้นไม้กันเลยค่ะ เราเอาต้นใช้ดอกไม้ขวดพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราตัดรูปแบบใหม่นะคะ ตัดกลีบเล็กนะคะ ตัดกลีบเล็กแล้วก็ทำปลายมนเหมือนที่เราตัดให้เพื่อนๆดูไปคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็เอาดอกไม้มาแต่ง มาแต่งร่มของเรานะคะ แต่งร่มเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ เมื่อเราเอาต้นไม้ขึ้นนะคะ ก็จะสวยเก๋น่ารักเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาต้นไม้แต่งแบบนี้นะคะ ติดดอกไม้นะคะ ติดดอกไม้ อันนี้ดอกไม้เราก็เปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะให้เขามีความน่ารักตรงไหนนะคะ เพื่อไปแฝงแล้วเขาจะได้เด่นๆนะคะ นี่นะคะ เราก็ไปเอาต้น วันนี้เราจะลองใช้ต้น วาสนาหาบเงินหาบทองนะคะ เราจะใช้วาสนาหาบเงินหาบทอง ซึ่งจริงๆแล้ววาสนาหาบเงินหาบทองเขาก็สามารถ อยู่ได้นะคะ โดยที่ไม่มีดินนะคะ ถ้าเราปลูกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะเราเอา ขวดน้ำใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ไปเก็บต้นวาสนามานะคะ ต้นวาสนาหาบเงินหาบทองนะคะ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในในที่แขวนแบบนี้เลยค่ะ เรายังไม่ได้ล้างนะคะนี่นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เอาใส่ไว้ให้อยู่ใน ในขวดนะคะ ให้อยู่ในขวด ที่เราหามานะคะ แต่พอรดน้ำเขาแล้วก็เขาก็จะอยู่ได้นะคะ นี่ค่ะ เราหามาสามกิ่งนะคะ จะเป็นพลูด่าง หรือว่าจะเป็น เศรษฐีเรือนนอกก็ได้นะคะ จะเป็นพลูด่างก็จะสวยเก๋น่ารักเลยนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ตรงนี้นะคะ ดอกไม้ตรงปลายปลายนี้ค่ะ ร่มเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะได้ที่แขวนต้นไม้น่ารักน่ารักหรือที่ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นต้นอะไรก็ได้นะคะ เอาเท่าที่บ้านเรามีนะคะ ถ้าเป็นพลูด่างก็สวยค่ะ เขาจะได้ห้อยย้อยลงมา จะเป็นเดฟก็สวยนะคะ อันนี้เรามีวาสนาหาบเงินหาบทองเยอะ เราก็เลยใช้วาสนาหาบเงินหาบทองนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ